ให้ท่านแนะนำตัวด้วยครับ
ครับก็ ชื่อปรีชานะครับก็เป็นพัฒนาการจังหวัดนครพนมนะครับวันนี้เราก็ จัดเป็นช่องทางการตลาดนะครับร่วมกับ ทาง ท่องเที่ยวนะครับที่จัดงานมหัศจรรย์สีสันเมืองไทยนะครับเราก็นำกลุ่มผู้ ผลิตและผู้ประกอบการโอท็อปนะครับซึ่งอยู่ในจังหวัดนครพนมมามาทำในเรื่องของช่องทางการตลาดนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับใช้เป็นโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพพัฒนามาตรฐานหรือแม้กระทั่งรูปแบบ บรรจุภัณฑ์ นะครับรวมทั้งเรียนรู้ กลยุทธ์เทคนิคในเรื่องของการตลาดนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คงจะต้องอาศัยความร่วมมือกันทั้งจากพี่น้องกลุ่มผู้ผลิตและผู้ประกอบการนะครับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะครับรวมที่สำคัญก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่นก็คือเอกลักษณ์ อัตลักษณ์หรือความภาคภูมิใจของคนในหมู่บ้านคนในตำบลซึ่งก็คือองคาพยพหนึ่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่จะเป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะนำไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำมาซึ่งรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านตำบล นะครับ
ขอบคุณครับ